สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะมาให้ความรู้ในเรื่องของนิทานนะคะ เป็นนิทานประกอบสำนวนหมาจนตรอกนะคะ ซึ่งนิทานในคลิปนี้ก็คือเรื่องการตัดสินใจของเจ้าลายนะคะ การตัดสินใจของเจ้าลายเนี่ยจะประกอบสำนวนหมาจนตรอกนะคะ ความหมายของสำนวนหมาจนตรอกก็คือ ผู้ที่ไม่มีทางหนีทีไล่ มักจะฮึดสู้เป็นครั้งสุดท้ายอย่างไม่คิดชีวิต หรือคนที่ถูกบีบคั้นอย่างหนักจนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอดนั่นเองค่ะ ที่มาของสำนวนนะคะก็คือมาจากการเปรียบเทียบสุนัขที่ถูกต้อนเข้าไปในที่แคบ ไม่มีทางหนี เมื่อจนมุมก็จะหันกลับมานะคะ สู้หรือว่าป้องกันตัวอย่างดุร้ายนะ ส่วนลักษณะการที่จะนำสำนวนนี้ไปใช้ก็คือ ใช้เปรียบเทียบกับบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบคั้น ถูกกดดันอย่างหนัก แล้วก็ตัดสินใจต่อสู้หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่คาดไม่ถึงเพื่อเอาตัวรอด ทีนี้เรามาดูนิทานนะคะ เพื่ออธิบายสำนวนนี้กันนะคะ เรื่องการตัดสินใจของเจ้าลาย ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าลาย เจ้าลายเป็นสุนัขที่ฉลาดและรักอิสระ มันมักจะเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วหมู่บ้านเพื่อหาอาหาร แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบมันนัก และมักจะไล่ตีอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าลายกำลังหาอาหารอยู่บริเวณหลังบ้านของนายพรานที่ใจร้าย นายพรานเห็นเข้าก็โกรธจัด คว้าไม้ไล่ตีเจ้าลายอย่างไม่ยั้ง เจ้าลายตกใจกลัว วิ่งหนีสุดชีวิต แต่นายพรานก็ยังคงวิ่งตามติดๆ จนในที่สุดเจ้าลายก็ถูกต้อนเข้าไปในซอยตัน ไม่มีทางหนีไปไหนได้ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางหนีพ้น เจ้าลายซึ่งปกติเป็นสุนัขที่เชื่องและขี้กลัว กลับเปลี่ยนท่าที อย่างสิ้นเชิง มันยืนหยัดด้วยความโกรธเกรี้ยว ขนลุกชัน แยกเขี้ยวขู่คำรามใส่หน้านายพรานอย่างไม่ยอมแพ้ นายพรานตกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเจ้าลาย ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เพราะกลัวถูกกัด เจ้าลายจ้องหน้านายพรานเขม็ง พร้อมที่จะเข้าต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด นายพรานเห็นดังนั้นก็เริ่มวิ่ง นายพรานเห็นนะคะ ก็เริ่มลังเล แล้วก็ถอยหลังในที่สุด เจ้าลายจึงอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีออกจากซอยตันได้อย่างปลอดภัย ตั้งแต่นั้นมานายพรานก็ไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งกับเจ้าลายอีกเลย เพราะเขารู้แล้วว่าเมื่อถึงคราวที่จนตรอก แม้แต่สุนัขที่ดูอ่อนแอก็สามารถฮึดสู้ได้อย่างน่ากลัว ข้อคิดนะคะก็คือ เมื่อถูกบีบคั้นถึงที่สุด หรือไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คนเราก็มักจะลุกขึ้นสู้เพื่อเอาตัวรอด แม้ว่าโอกาสจะน้อยนิดก็ตาม สถานการณ์ที่คับขันอาจทำให้เราค้นพบความเข้มแข็ง และความกล้าหาญที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนิทานเรื่องการตัดสินใจของเจ้าลายนะคะ อธิบายสำนวนหมาจนตรอกนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ